สวัสดีจ้าทุกคน จะมาเปิดกล่อง วัสดุที่มาจากไทยเนาะจ้ะอุ้ยหมาไปกัดขากล้อง
มานี่มา จะรอตัว
กว่าจะมาถึงอิตาลียับเลยจากกล่องยับมาก
จะรอตัว
มาฟูฟี่เรามาเปิดกันว่ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยนะ นี่
มาก็อยากรู้ <laughs> มาก็อยากรู้อยากเห็น
ได้ได้ได้ ได้ได้
<coughs>
โอ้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 
ดูนะกรรไกรนะนี่
เอา
โอ้ฟูฟี่โอ้
ดู
แทมแทมแทม
มีทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุกอย่างใช่ใช่ดูดูดู
โอ้ยที่เรา
ดูดูดูมีทุกอย่าง
โอ้ ย
อันนี้อะไร
หอมไงมันงอก
อ๋อไม่ใช่ที่นี่
จริงนี่งอกแล้วนี่
ใช่
พรุ่งนี้ต้องซื้อดินมาปลูก
นั้น ดู ไอ้ที่เจอแล้ว
ทุกคน หอมจากประเทศไทยที่แรกนึกว่าแต่เขาจะส่ง แบบเป็นซองมาให้นะเนาะ
เอา ผู้พี่
แต่ว่าได้แบบนี้ก็เอาจ้ะ เกิดแล้วนี่ <laughs> มันนานโปรดกว่าจะมาถึง
ที่จอจอ
อันนี้ไง อันนี้เป็นเม็ดผักจ้ะ ผักคะน้า อันนี้ผักคะน้า ผักชีลาว แล้วก็มีอะไร ผักชีลาวแล้วก็มี
โอเค
ผักชีใบมน แล้วก็มี ผักกวางตุ้งจ้ะ แล้วก็
พี่ของคุณไม่มีอะไรที่จอจอไม่
อันนี้เป็น ใบนางรัก ใบนางรัก
ที่จอ
อันนี้กะเพรา
จอจอ จอจอจอ
แล้วก็ โหระพาจ้ะ ส่วนอันนี้
ดูดูมีอะไรเนี่ยดู
เป็นกระเป๋าแม่ค้าแถมมาให้
ไม่
กระเป๋า
มาไม่ได้ใช้เงินแต่ เอา
<laughs> กระเป๋าของแถม
จิโจ้
อันนี้ปิดดี
มาไม่ได้ใช้เงินในกระเป๋าจิโจ้ มันทำไม มันทำไมไม่มีจัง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  ไม่มีจัง
อันนี้เป็นลิปสติก
เออ
อันนี้ใช้ดีมาก ยาพาราซื้อมาเฉยๆจริงๆก็นี่ก็มี <laughs>
เออ ไม่ Non lo è. Vero?
อันนี้
นี่ คนมาสามี
<laughs> เป็นของสามีจ้ะทุกคนเอาไว้นวด เวลาปวดหัวน่ะ
นี่แกสามอัน
สามอัน
ได้ประมาณ3 ปี
<laughs>
ได้ประมาณ3 ปีจิโจโรต จิโจโรตจิโจโรตจิโจโรต
อันนี้คืออยากได้มากที่สุดจ้ะนี่
มาเลย อ๋อเป็น
เป็นเซรั่ม
ดูดู ดู เชียงไท
<laughs>
ดูภรรยาเชียงไทที่ไหนจิโจโรตดูดู เสือนี่เสือโน้นเสือนั่นดูดูดู สามอัน
สามขวดจ้ะทุกคน
แต่หนึ่งไม่พอนะต้องซื้อสอง
ใช้ <laughs> คือแบบใช่แล้วนะแบบดีมากๆเนาะ
ต้องซื้อสาม นี่ต้องไปกัดไปกัด ไปกัดบุบะบุบะบุบะ
ก็เลยรอบนี้ก็เลยสั่งมาสามอันเลย
บุบะบุบะต้องไปกัดไม่ใช่ฉัน
อันนี้
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน
ก็เป็นของแถมจ้ะ
ไอ้จอร์ตไอ้จอร์ต
เขาแถมกิบติดผม
อันนี้อะไร เออ
ของฟรีไง
ใช่เหรอ
ฟรีกระเป๋าแล้วก็ฟรีกิฟติดผมติดที่ผมตรงนี้
ถ้าอยาก ได้เงินฟรี
<laughs> สามีตามกล่องตั้งแต่เช้าไปตามไปเอาจนได้เนาะ
ดี
โอ้
บินที่นั่น
จะบินมาทำไมที่นี่
อาจีจอร์โต
คือมันเปิดยังไงเดี๋ยวค่อยเปิด
อาจีจอร์โต
อ๋อลิง
อะไร ไอ้ฟูฟิ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเปิด
ไปไหน อะไปไหนไปไหนไปไหน อาจีจอร์โตไปไหน
เก็บ จะทุกคนพรุ่งนี้เช้า ค่อยปลูกผัก พรุ่งนี้ต้องซื้อดินมานะนี่
มันไม่ร้อนเถอะ
ก็ใส่ถุงดำแล้วก็ปิด ใส่ดินในกระถางแล้วก็ใส่ถุง
โอเคโอเคโอเค
ดำแล้วก็เอาไว้ในห้องนอนไง
ฮะ
มันเกิดแล้วนี่
อันนี้
<laughs> อันนี้ไม่ไปเล่นหรอกเดี๋ยวฉันดูมัน
อ๋ออันนี้ไปเล่น ใช่ไหมจิโจโรโตไปเล่น
ดูเกิดเต็มเลย
ต้องใช้ที่โน่นนะต้องใช้ข้างนอก
คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า
เจ้าฟูฟิ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเอาวูฟี่บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดีๆสิลูก เอ๊ะ ไหน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อยากเล่นของในกล่อง ดื้อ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 ต
จิโจโรโตีจิโจโรโต
ดักตีดัก